วันนี้เรามารีวิวของในเซเว่นกันครับไป
เลือกครีมในเซเว่นตามคำโฆษณาอันไหนเด่นสุด กระแทกตาที่สุดหยิบอันนั้น ทุกคนพี่ฝุ่งเอาแบบไม่มี bias เลยนะ พี่ฝุ่งตาไปที่นี่เลย <laughs> ทาฝ้าเด่นมากปึ้ง อะไรไม่รู้ รสเม็ด ไม่รู้เม็ดอะไร ปึ้ง ขาว น่ารักด้วยสีชมพู แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ 3 ตัว ซื้อแบบสุ่มๆ แต่มีความเหมือนกันคือไงไหมทุกตัวเนี่ยมีคำว่าขาวหมดเลย ขาว ชิโรอิแปลว่า ขาว ขาว เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย White Drip จากนามิชื่อว่าเซรั่ม boost ผิวแลดูขาวที่หยิบตัวเนี้ยเพราะว่าคำว่าขาวเนี่ยมันเด่นมาก แต่จะบอกว่าทุกๆคนรู้ไหมว่าอย.เนี่ยเขาไม่ให้พูดว่าขาว ทุกยี่ห้อเขาจะใช้คำว่า ผิวแลดูขาว จุดด่างดำแลดูจาง ผิวแลดูสม่ำเสมอ หรือแม้แต่อันนี้รอยฝ้าดูจาง เพราะว่าผิวของคนเราเนี่ยนะครับมันถูกกำหนดด้วยกรรมพันธุ์ขาวและดำเนี่ยการทาครีมมันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น มันจะเหมือนมีน้ำมีนวลเวลาแสงสะท้อนเข้ามา มันก็เลยแลดูเหมือนจะขาว แต่จริงๆแล้วมันคือแค่เป็นความสว่างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าอยากใช้ครีมแล้วตัวขาวเลยเนี่ยอันเนี้ยพี่ฝุ่งบอกไว้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่แค่แลดูขาวเนี่ยมันก็ยากแล้วนะ มันขึ้นอยู่กับส่วนผสมด้วยว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง ซึ่งตัวนี้นะหยิบมั่วๆนะ แต่ส่วนผสมเนี่ยใส่มาเต็มมากเลยนะ ส่วนผสมหลักที่เรื่องความแลดูขาวนะ ก็มีไนอาซินาไมด์มี arbutin มี tranexamic acid มีวิตามินซีตั้ง 5 รูปแบบเนี่ย แล้วก็มีพวกสารสกัดอย่างพวกไฮยาซิก้า วิตามิน B5 B12 เอาเป็นว่า 49 บาทได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากนะ แล้วก็ซองเนี่ยทำมาหนานะ แล้วก็มี die cut แบบนี้ด้วยนะ ต้นทุนไม่ถูกแน่นอนนะฮะ ตัดมุมด้วยนะทุกคน มีความแบบไม่บาดมือ เนื้อเนี่ยนะ เนื้อม้อยไหลๆ เหลวๆนะฮะ น้ำมันที่เขาใส่มาเนี่ยนะ เป็นน้ำมันจำพวก CCT เขาเรียกน้ำมัน CCT น้ำมัน CCT ก็เป็นน้ำมันตัวเบาๆตัวหนึ่งนะ ทาแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้สึกเป็นม้อยหรอกนะฮะ เป็นแค่เนื้อสีขาวเฉยๆ แต่ความรู้สึกเป็นเหมือนเซรั่มมากกว่า แห้งแล้วก็เย็น แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ค่า pH เนี่ยก็อยู่ที่ 5.87 กลางๆนะฮะ แต่ให้สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะเขาเรียกว่าค่าการนำไฟฟ้านะ 66.3 มิลลิโวลต์ตัวเนี้ย เวลาเราใส่วิตามินซีหรือพวกกรดเยอะๆเนี่ย ค่าการนำไฟฟ้าก็จะสูง เพราะฉะนั้นใครที่แบบแสบแดงง่ายใช้วิตามินซีไม่ได้เนี่ย ตัวนี้อาจจะมีความระคายเคืองได้เล็กน้อยนะครับ สรุปตัวนี้นะฮะก็เหมาะกับคนที่หน้าค่อนข้างแข็งแรงดี มีรอยสิวเยอะ หรือรู้สึกว่าเริ่มมีฝ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าด้วยราคา 49 บาท ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลยครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ แล้วก็รีวิวตัวนี้ด้วยในคลิปที่ 3 กดติดตามไว้ได้เลยครับ